โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนทำให้เกมการหน้า Free Fire นะครับ เป็นแนวตั้งเหมือนภาพนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเป็นแนวตั้งเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้กดมาที่ Play Store นะครับ หรือกดที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม ก็ให้หาคำว่า Lock Screen Rotation นะครับผม กดเข้าไปนะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่มีนะครับ ก็กดติดตั้งได้เลยนะครับสำหรับคนที่มีแล้วก็กดเปิดได้เลยนะครับผม ก็นะครับมาถึงหน้านะครับ ที่เราจะต้องทำให้เป็นแนวตั้งนะครับ ก็นี่ครับ ให้กดอันที่2เลยนะครับ ผมกดไปครับ แค่นี้นะครับสำหรับคนที่แบบอยากให้นอนเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะให้กดอันแรกนะครับ ผม ก็ต่อจากนี้เราก็ลองเข้าเกม Free Fire เลยนะครับผมกดเข้าไปเลยครับ ก็รอผมก็จะตัดไปที่หน้าล็อบบี้เกมเลยนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็ถึงหน้าล็อบบี้เกมแล้วนะครับ ก็กิจกรรมที่ GM ให้แสดงนะครับ ก็จะขึ้นประมาณนี้นะ กดกระบาดออกไปเลยครับ นี่ครับ เป็นแนวตั้งเลยนะครับ ผมก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็เล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าโซนฟรีสไตล์ดูนะครับผม กดเริ่มเกมครับ
Time to slice and dice.
ก็มันเหมาะสำหรับคนทำแบบคลิป TikTok เนาะ ซึ่งผมก็แบบหาวิธีนี้ตั้งนานนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ ว่ามันยิงยังไง มันยิงได้ไหมนะครับ ผมก็ยิงได้นะ แต่แบบน่าจะยิงยากนะครับผม มันเป็นแนวตั้งจริงๆนะครับคุณผู้ชม ทำได้จริงๆนะครับ ผมไม่ได้หลอกลวงนะ โอเค มันก็จะแบบประมาณนี้นะครับ เล่นยากมากนะครับผม เล่นยากนะผมว่า ดิ โอ้เล่นยากจัดเลย เดี๋ยวลองเล่นให้ดูครับ ผมว่ามันยากนะ ผมว่ามันยากนะ ผมต้องเล่นหลายนิ้วเลยอะจริงๆ ประมาณ4 นิ้วได้ เนี่ยมันกดไม่ถูกเลยนะ คนหายไปหมดครับเนี่ย เนี่ยมันกดยิงไม่ได้นะครับ เนี่ยผมยิงไม่ได้ ผมจะลองยิงสักหนึ่งตัวนะครับ ผมว่ามันยิงยากมาก ผมโดน ก็โอ้โห ก็ตอนนี้นะครับ มันเป็นอยู่ดีก็เป็นแนวนอนนะครับผม มันเป็นแนวนอนมันก็เล่นยากอยู่ดีเปล่าวะ ไม่ได้นะครับผมก็ มันอาจจะเกิดบั๊ก ช่วงนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ